The Artist of the Week แนะนำงานเพลงใหม่ล่าสุดจากศิลปินไทยไม่จำกัดค่าย และศิลปินในรอบ 7 วันที่เราอยากแนะนำในสัปดาห์นี้ ได้แก่
จุ๊บเม่งจุ๊บเม่ง จุ๊บเม่งจุ๊บเม่ง
จะเคียงข้างเธอให้รู้ว่าฉันห่วงใย จุ๊บที่หน้าผากเพื่อให้เธอมั่นใจ ว่าฉันนั้นรักเธอ มามามาจุ๊บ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 นะจ๊ะมามามาจุ๊บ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 เม่ง จุ๊บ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 นะจ๊ะ จุ๊บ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 เม่งมาจุ๊บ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  จุ๊บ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 เม่ง จุ๊บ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 เม่ง
จะบอกว่ารักเธอจะเคียงข้างเธอให้รู้ว่าฉันห่วงใย จุ๊บที่หน้าผากเพื่อให้เธอมั่นใจ ว่าฉันนั้นรักเธอ มามามาจุ๊บมามาจุ๊บมามาจุ๊บมาจุ๊บมาจุ๊บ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 แมง จุ๊บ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  จุ๊บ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 แมง รักเธอจะเคียงข้างเธอให้รู้ว่าฉันห่วงใย จุ๊บที่หน้าผากเพื่อให้เธอมั่นใจ ว่าฉันนั้นรักเธอ มามามาจุ๊บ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 นะจ๊ะมามามาจุ๊บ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 แมง จุ๊บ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 นะจ๊ะ จุ๊บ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 แมงมาจุ๊บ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  จุ๊บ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 แมง จุ๊บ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 แมง
สวัสดีครับ BananaMaxTV เรื่องดนตรีไม่มีวันจบนะครับ The Artist of the Week ยังอยู่กันต่อนะครับณช่วงนี้เราอยู่กับ Mr. V ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับผมนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้เพลงตืดมากเมื่อกี้
ใช่ครับ
จะลุกขึ้นเต้นตาม
จุ๊บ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 เหม่ง
ใช่ จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งนะครับ
ครับผม
ซึ่งก็เป็นหนึ่งงานเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปนะครับ ของพี่ มิสเตอร์วี
มิสเตอร์วี
ครับผม
นะครับ มาทำความรู้จักกับพี่ก็หน่อยดีกว่านะครับ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันครับ
ครับผม
ครับชื่อวีนะครับวีระชัยนะครับลุงเหลืองคุณกับซิงเกิล เดี่ยวเรียกว่าเดี่ยวด้วยครับครับชื่อจุ๊บเหม่งนะครับก็ฝาก
ครับผม
พ่อแม่พี่น้องญาติโยมกลาโหมมหาดไทยด้วยนะครับใน <laughs> BananaMax นะครับ
ครับ
เพลงที่แบบออกเป็นฟังร็อก นิดนึงครับ
อืม
นะครับ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้บอกว่าเป็นซิงเกิลเดี่ยวแปลว่า
ต้องเคยมีผลงานมาก่อน
นอกจาก ใช่ต้องทำกับคนอื่นมาด้วยที่ไม่ใช่เดี่ยว
เคย ใช่ครับเคยทำเป็น
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าก่อนหน้านี้ทำอะไรมาบ้างครับผม
ก่อนหน้านี้ก็ทำ No Fake ครับก็จะแนวดนตรีก็จะหนักกว่านี้นิดนึงครับ
อืม
แต่ ก็หายเงียบไป
ครับผม
<laughs> แต่ตอนนี้ก็เอามาลงเนี่ยครับลบจาก YouTube ของเก่าแล้วเอามาลงใหม่อยู่ครับก็ยังอยู่ในช่องครับ
อ่าฮะ อ่า
Music N ครับ
ครับผม
ครับเข้าไปฟังได้
แล้วก็มาทำอันนี้เป็นซิงเกิลเดี่ยว
ใช่ครับผม
ครับผมก็โอ้ต้องเท้าความ
ทำความจากพี่เขากันสักหน่อยดีกว่าว่าแบบพี่ตอนเริ่มเล่นดนตรีเนี่ย
ใช่
พี่เริ่มเล่นตอนอายุกี่ขวบ
คือเล่นผมเนี่ยตีกลองในโบสถ์มาตั้งแต่8 ขวบ
โอ
โอ้
ตอนอยู่ป้ .2
ครับ
ครับผมตีกลองมาแล้วก็มาเล่นกลางคืนเนี่ยตอนม.4
อืมเล่นตั้งแต่อายุ16 เลยเล่นกลางคืนเลย
ครับผม ครับเล่น ครับ
ครับ
ตีกลองแล้วก็ไปเล่นคีย์บอร์ด
โอ้
คือเหมือนกับที่วงประสบปัญหาเรื่องมือคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็
ก็ไปกลองแกงกลองแกง
จนได้เป็นมือคีย์บอร์ดด้วย
ได้
ครับผม
ใช่ครับ ก็เล่นกลองเล่นคีย์บอร์ดจน เริ่มไปเล่นเบส แล้วก็รู้ว่าเฮ้ย
อืม
ใช่
มันใช่ที่สุดแล้วเครื่องดนตรีที่เราจับแล้วแบบ
เราคือมือเบสครับผม
มันคือ
ใช่ใช่ครับ
โอ้เมื่อกี้โอ้โหลายเบสสุดๆเหมือนกันนะ
ท่อนโซโล่อ่ะพี่
ใช่แต่ว่าพี่เล่นเบสมาตั้งแต่ตอนนั้นก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเล่นเบสอยู่
ครับผม
ก็คือแบบยาวเลย
ใช่ใช่ครับใช่ครับคือ
เดี๋ยวนะพี่
ครับ
จุดเปลี่ยนน่ะพี่เล่นคีย์บอร์ดมาแล้วอยู่ดีพี่มาเล่นเบสอ่ะ
คือทีแรกจะไปเล่นกีตาร์แล้วครับ
อ้าว
คืออยากจะเล่นได้ทุกเครื่องแล้วคราวนี้ไปเจอเพื่อนเล่นเก่งกว่า
อื
หืม
ม
ก็เลยถอยกีตาร์มาเล่นเบสแล้วพออยู่กับมันนานๆไปแบบเฮ้ยทำไมมัน การแบบทรงสภาพกรุ๊ปของวงอะไรเงี้ยมันรู้สึกเฮ้ยมีความสุขอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ครับ
แล้วก็จริงจังลงลึกแบบ
อือฮึ โอ้แน่นอนคือภาค rhythm กลองกับเบสเนี่ยแบบ
มันคือส่วนสำคัญของเพลงอยู่แล้ว
ผม ทุกครั้งที่เราฟังเบสเราจะมีความรู้สึกแบบอยากโยกตามตลอดอ่ะยิ่งเพลงที่เป็นแนวนี้เนาะ
ใช่ครับ
แนวสไตล์ฟังผสมลงไปแบบมันเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เบสมีความสำคัญในการ present ออกไป
อย่างวงแนวนี้เด่นๆก็
นะครับ
Red Hot นะพี่นะถ้านึกถึง่
อ่าฮะ อ่าใช
พวกลายเบสจัดๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่นะครับก็นี่ก็เป็น
ครับ
เครื่องดนตรีที่พี่ได้เล่นมาตลอดนะครับแต่อันนี้ต้องร้องด้วยนี่พี่
ใช่ครับผม ลองด้วยครับพี่
เออดังนั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าอยู่ๆเคยร้องมาก่อนหน้านี้ไหม
ครับ คือเมื่อก่อนสมัยเล่นกลางคืนนะครับ ช่วง มันทั้งหมดมันจะมีประมาณ3ช่วงถ้ากลาง
โอ้
ครับ
คืนนะครับ
โห
ครับ
ช่วงที่ผมไม่พีคเลยเนี่ยผมเล่น3ช่วงแต่ว่าช่วงหัวค่ำเนี่ยผมจะเล่นโฟกเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องด้วย
อือฮึ
ครับ
ครับ
ก็เล่นโฟกในกรุงเทพเลยครับ
อือฮึ
ฉะนั้นเวลาที่ผมมาเล่นกลางคืนเนี่ยข้างขวาผมสะพายเบส ข้างซ้ายสะพายกีตาร์โปร่ง
โอ้โห
ข้างซ้ายนี้สะพายเอฟเฟกต์กีตาร์โปร่ง
โอ้โห
ข้างขวาสะพายเอฟเฟกต์เบส พลุงพลังเลยครับ
ครับ
ครับก็เล่นกับพวกพี่แสบพวกอะไรเงี้ยรอบ2รอบ 3ก็จะเล่นกับพวกพี่แสบอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ
พี่แสบอลาดินนะฮะ
พี่แสบมาลาดีนพี่แสบแฮงแพนเนี่ยครับขออนุญาตเอ่ยนาม
เออพี่แสบมักกะโรนีพี่แสบโอ้
ครับ
พี่แสบของทุกวงนะฮะ
หลายหลายวงมาก
ครับ
อ่า
เป็นเหมือนคนปลดปล่อยจิตวิญญาณผมบนเวทีเหมือนกันผมก็ถือว่าเป็นอาจารย์ของผมคนหนึ่งเรื่องแบบ
อ่า ครับ
การอยู่บนเวทีเฮ้ยมันต้องทำยังไงให้คนสนุกเราสนุกอะไรเงี้ยครับครับผม
อืม ครับโอ้ inner เขาสุดยอด
ครับ
ครับ
นะครับเอ้ยจริงๆเล่นกับวงพี่แสบนี่ชื่อวงอะไรฮะที่ใช้กัน
ตอนบางกอกเคอร์ฟิวครับ
โอ้โห โอ้โหน่าจะมันว่ะวงนี้ นะครับ
ประจำอยู่ร้านไหนเนี่ยพี่ตอนนั้น
โอ้เล่นเล่นหลายหลายร้านด้วยนะครับเพราะว่าที่วงเนี่ยจะเป็นเหมือนกับศิลปินนะครับผมไม่ใช่ศิลปินคนเดียว
ครับ อืม
อืม
ครับครับ
นอกนั้นเป็นก็มันก็หางานง่าย
ครับ
อืม
แล้วก็มีไปเล่นต่างจังหวัดแบบไปเล่นขอนแก่นอะไรเงี้ยครับไปโอ้โห
ครับ
ตะลุยอีลุยชีแชร์กันแบบสนุกสนาน
เห็นบอกศิลปินมีใครบ้างพี่นอกจากพี่แสบ
มีพี่ออฟดรคิดครับมีคุณบอลแม็กซ์อิดเนี่ยครับ
โอ้โห
แต่ว่าเขาก็บางทีก็สลับกันร้อง
ครับ
ครับ
แล้วมีคุณต้นแองเจิลนะครับทุกๆเช้าที่มองฟ้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อพี่ต้นแองเจิล ครับ
อืม
ครับผมหนุ่มอุตรดิตถ์คนเดียวครับ
แต่ละคนตอนแรกเนี่ยผมจะถามว่าเอ๊ะก่อนมาเป็นนักดนตรีพี่ทำอะไรมาก่อนแต่โอ้พี่เล่นตั้งแต่
8
8 ขวบดังนั้นผมไม่ถามประโยคนี้แหละ <laughs> ประโยคนี้ข้ามไปครับข้าม
ครับพี่
ทำไมจู่ๆพี่มาเล่นตีกลองตอน8
ไป
ขวบเนี่ยมันเกิดแรงบันดาลใจอะไรขึ้นมาพี่
คือผมเป็นคริสเตียนครับแล้วก็อยู่ในโบสถ์เนี่ยมัน
อ๋อ
อืม
เหมือนไม่มีนักดนตรี
ครับ
ครับ
เขาก็ประมาณแบบเอ้ยอยากสนใจไหมอะไรตอนเด็กๆก็ไม่รู้เรื่องก็
ครับ
ไปตรงไปตีก็เอ้ยตีได้
อืม
ครับตีได้ก็ตีมาเรื่อยๆ แต่ก็เนี่ยค่อยๆขยับไปเล่นคีย์บอร์ดบ้างอะไรว่าคือพื้นฐานมาจากนักดนตรีในโบสถ์เลยครับของผมอะครับครับผม
ครับ จนมาเป็นศิลปินเดี่ยวในอัลบั้มในซิงเกิลนี้นะครับดังนั้นพูดถึงค่ายหน่อยจริงๆแล้วอันเนี้ยทำกับค่ายหรือว่าทำเองหรือว่ายังไงบ้างครับผม
ครับ ครับผม คือจริงๆค่ายเนี่ยของผมเองนี่แหละครับ
อ่าครับ
โอ้
ผมก็เลยไม่ค่อยโฟกัสเรื่องค่ายเท่าไหร่
ครับ
ผมก็จะโฟกัสที่ผมก่อนแต่ถ้าเกิด ผม success
อืม
จุ๊บเหม่งมันไปได้แล้วก็
อือฮึ
มันจนเจริญเติบโตเงี้ยก็จะกลับมาโฟกัสเรื่องค่ายแล้วก็
อ่า
น้องๆที่คุยว่าเอ้ย เนี่ยสนใจนะร้องดีนะที่เห็นเล่นกลางคืนกันอยู่
ครับ อือฮึ
เดี๋ยวมาทำกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าช่วงนี้คงค่ายคงเอาไว้แบบหลังเรานิดนึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่าก็พอเพิ่งปล่อยเพลงไป
ก็เหมือนอันเนี้ยเป็นใบเบิกทาง
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ใช่
นะครับ
ครับ
นะครับ
งั้นต้องพูดถึงซิงเกิลแล้วแหละพี่
อ่าครับ
ครับ
ทำไมอยู่ๆเนี่ยไอเดียอะไรพี่กลายมาเป็นเพลงจุ๊บเหม่ง
จุ๊บเหม่งนะครับขับรถอยู่ครับพี่ แล้วเราก็แบบผมว่าชอบแหกปากในรถคือร้องข้างนอกมันจะร้องแบบดังไม่ได้ไงผมก็จะแบบชอบแหกปากในรถแล้วก็มีวันนึงแบบ
อือฮึ ครับ อืมอืม
จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งเฮ้ยผมรู้สึกเฮ้ยอะไรวะ
อืม
ทำไมมันสนุกปากจังเลย
อ่าอ่าครับ
แล้วก็ซ้ำอีกเริ่มมาแบบ
อืม
จุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่งอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เริ่มมาผมก็เอ๊ะสนุกว่ะเฮ้ย
ครับ
ก็เลยจับอันเนี้ยไว้
อือฮึ
อืมที่เป็นท่อนแรก
จับคือคำเนี่ยไม่รู้แหละแต่ผมตั้งใจเลยว่าผมจะร้องอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็คำว่าจุ๊บเหม่งลงท้ายเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมายังไง แต่ว่าผมรู้สึกว่าประโยคทั้งประโยคนี้มันสนุกดี
ครับ
ผมก็จับเรื่องของเนี่ยมาแล้วก็มาจับประเด็นของเรื่องของจุ๊บเหม่ง
อืม
ขยายพล็อตของคำว่าจุ๊บเหม่งมันคืออะไรใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ อือฮึ
ทำมาเรื่อยๆครับ
ครับ
จุ๊บเหม่งก็คือการจูบหน้าผากใช่ไหมครับ
อือฮึ
การจูบหน้าผากก็คือในเชิงจิตวิทยาบอกว่า ถ้าเกิดคนไม่ได้รักกันคนไม่ได้เป็นแฟนกันอย่าให้ใครมาจูบหน้าผาก
อืม
ไม่งั้นจะรู้สึกผูกพัน
อืม
ไม่งั้นจะรู้สึกแบบรู้สึกดีกับเขาไป
อ๋อ
อะไรเงี้ยครับ ผมก็เลยมาให้ความหมายว่าการจุ๊บเหม่งเนี่ยก็เหมือนกับ แฟน ห่วงใยกันพ่อแม่ห่วงใยลูก เพื่อน อะไรเงี้ยครับเป็นความรู้สึกดีๆให้กันเหมือนกับ
ครับ
ผู้หญิงผู้ชายจีบกัน เวลาเขาจูบหน้าผากกันเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าลึกซึ้งในความรักรู้สึกว่าฉันอยากแสดงออกให้เธอรู้ว่าฉันห่วงใยเธอนะฉันอยู่เคียงข้างเธอนะฉันเป็นกำลังใจให้เธอนะฉันรักเธอนะอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ผ่านการจุ๊บเหม่ง
ครับ
ผมก็เลยได้โจทย์ตรงนี้มาก็เลยขยายมาเรื่อยๆครับผม
อืม
ในท่อน pre-hook ก็จะบอกว่ารักเธอจะเคียงข้างเธอให้รู้ว่าฉันห่วงใย
ครับ
จุ๊บที่หน้าผากเพื่อให้เธอมั่นใจว่าฉันนั้นรักเธอ
อืม
สาระมีอยู่แค่นี้ครับพี่นอกนั้นไม่มีสาระเลยครับ
ครับ นอกนั้นคือเป็นการ ใส่ส่วนประกอบของคำลงไป
ขับรถแล้วนึกได้ผมก็ฟังอยู่พี่ร้องว่าอะไรไอ้ท่อนแรกพี่ลองร้องให้ผมฟังกันชัดอีกทีได้ไหมพี่
ครับ
เอา ผมร้องได้สองประโยค <laughs> ทุกวันนี้ร้องไม่จบเลยครับเบส
เหมือนเดิมไหมครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
แต่ประโยคแรกได้อยู่
รักจุ๊บเหม่งจุ๊บ
ครับ
รับบริการจุ๊กกุ๊กคิกกิ๊กคู่รับบริการจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง
เหม่ง โอ้โห
ผมได้แค่นี้
ขออีกทีครับ
รับบริการจุ๊กกุ๊กคิกกิ๊กคู่รับบริการจุ๊บเหม่งจุ๊บเหม่ง
ผมว่าไม่เหมือนเดิม <laughs> นะครับ แต่ว่ามันก็อยู่ในกรุ๊ปเดิมกรุ๊ปเดียวกันนะครับก็
ครับ ครับ
เหมือนพี่คิดมาจากดนตรีป่ะแบบกรุ๊ปเบสลายเบสอะไรอย่างงี้นะพี่มันเหมือนมีแบบความเป็นฟังอ่ะ
คือ คำร้องอ่ะผมว่ามันลอยมาก่อนแต่ผมรู้สึกว่าบางอย่างมันไม่ต้องให้ความหมายก็ได้แต่มันรู้สึกสนุกเนี่ยครับที่บอกตอนแรกคือทำไมกูร้องสนุกจังวะก็เลย
อือฮึ ครับ
หาความมั่นใจตัวเองว่าเฮ้ยถ้าร้องอย่างนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
ครับ
ก็หาไปเรื่อยๆจนรู้สึกว่าเนี่ย จะไม่เปลี่ยนละจะเอาอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
อะไรเงี้ยครับครับมันรู้สึกแปลกแล้วมันยังไม่มีใครทำอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
ครับ แล้ว part ดนตรีก็คือพี่ทำเองเลย
พอดนตรี ทำเองครับพี่
ลุยเองเลย
เองครับมีแค่โซโล่กลางที่ให้น้องเขามาโซโล่ให้เพราะว่าเราไม่ใช่มือกีตาร์เวลาไปเล่นแบบ
ครับ อ่า อ่า
<laughs> สายคู่อะไรเงี้ยมันฟังไม่แข็งแรงไงครับพี่ครับ
ครับ ทำเพลงเอง
ทำ
mix เองอะไรเองหมดเลย
mix นี่ไม่ mix ครับส่งให้น้องพวกน้อง
อ๋อ
mix ครับ
อืม
คือผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะไม่อยากเป็นคนเบื้องหลังแล้วแต่ผมจะ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
เป็นคนเบื้องหน้าที่ดี
อืม
งานเบื้องหลังเนี่ยผมก็จะลดแบบ ไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยหาความรู้แล้วพี่
อ่า
ใช่ผมก็จะโฟกัสเรื่อง จะเขียนเพลงยังไงให้เพราะอยู่บนเวที
ครับ
จะร้องยังไงให้ดี
อืม
จะ entertain คนอะไรให้มันมีความสุขเวลาที่เกิดเขาได้มาดูโชว์เราอะไรเงี้ย
ครับ
ครับผมอือฮึแล้วก็เลยเป็นออกมาเป็นเพลงนี้ซึ่งเมื่อกี้ดู
ครับ
MV แล้วน่ารักดี
ก็สนุกดีนะฮะ
ใช่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ MV นี้รู้สึกว่า
ทำเองเลยป่ะพี่
คนเต้นเยอะมากเลย
ไม่ทำเอง MV เนี่ยวันที่ถ่ายทำเนี่ยผมเอ็นเข่าฉีก
อ่า
โอ้
พอเตะบอลมาแต่ว่านัดกองมาแล้ว
ครับ
นัดกองนัดทีมนัดสถานที่อะไรหมดแล้ว
ครับ
เลื่อนทีนึงขอเขาเลื่อนทีนึงน้องเขาก็เข้าใจเพราะว่าเพิ่งแบบเป็นมาอาทิตย์ใช่ครับ
เพิ่งผ่ามา
จนรอบที่สองผมคิดว่ามันจะหายแต่ไม่หาย
อืม
แต่ก็ไม่อยากเลื่อนเลย
ครับ
ก็เลยโอเคทำตามนี้แหละเนี่ยเอาตรงนี้แหละใน MV จะเห็นผมแบบบางไปนิดนึงเวลาที่แบบ
อืม
action อะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะ
ครับ
โอ้ผมหนักกว่านี้เรื่องแอคชั่นเรื่องอะไรเงี้ย
ใช่ วันถ่ายมีใส่สุดไม่ได้ครับเข่ากำลังแบบ
เข่า
ใช่ใช่พี่
เข่าอักเสบ
คือขยับอะไรได้แค่นั้นนะเต็มที่ครับ
อือหือ
แล้วก็เรื่องเต้นเนี่ย เราไม่ใช่ทางเต้นอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เราเต้นเราก็จะเต้นในทางไร้จินตนาการของเราครับพี่
ครับเข้าใจเข้าใจพี่
ไลฟ์นะไลฟ์
ไปเรื่อยๆ
ครับเหนือจินตนาการมันก็เลยตามมาสู่เพลงเหนือจินตนาการ
จินตนาการ ครับ
ครับก็เลยให้กับ ทีมน้องๆอะไรเงี้ยที่เขาก็เนี่ยพี่ต้องการคอนเซปต์อย่างนี้
ครับ
อืม
ไม่ต้อง modern เกินไม่ใช่แบบต้องมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรจำยากแบบ
อืมอืม
ปล่อยปุ๊บคนจำง่ายแบบจุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ย
ฟังได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ครับเขาก็ทำท่าเต้นมาได้ดีครับ
อืม
แล้วก็ น้องๆ ตากล้องอะไรก็โอเค
ก็คือถ่ายไปด้วยเต้นไปด้วย
<laughs> สนุกครับพี่
ออกมาสนุก
ผมชอบอยู่ท่อนน่ะพี่ท่อนลาตินอ่ะ
ครับ มายังไงเท่านั้นครับ
เออ
โอ้จริงครับ
อยู่ๆมันฉีกมาเลยอ่ะพี่
คืออันเนี้ยถูกเลยครับในส่วนแรกที่ ผมคิดเนี่ยคือผมต้องการให้มันโดดจากความเป็นฟังออกมาเลย
อืม
แต่ว่าตอนแรกก็จะทำเป็นสามช่าพอจะสามช่ามันก็จะแบบ เอ๊ะเพลงกูแบบฟังแบบมาดีๆเนี่ยทรงมันเดี๋ยวมันจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
มันเหมือนจะดูตลกหรือเปล่า
ใช่แล้วไปฟังบูโนมาพอดี
อ๋อ
คือผมจะเสพอยู่ช่วงก่อนทำเพลงเนี่ยเสพมาแบบ
อืม
Red Hot บูโนมาใช่ไหมพี่แล้วก็ Silly Fools อะไรเงี้ย
ครับ อือหือ
ครับ
เฮ้ยมันมีเพลงที่แบบตึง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 เอ๊ะถ้าเอามาใส่เป็นไงวะอะไรเงี้ยเฮ้ยดีผมรู้สึกดีผมก็เลยเฮ้ยเอาอย่างนี้แหละเนี่ยก็
อืม อืม
นั่งอัด
ก็ได้แรงบันดาลใจจากวงที่เราชอบชอบลองมาประกอบดูว่าเป็นยังไงบ้างเอามาใส่
ใช่ครับใช่ครับพี่
จนออกมาเป็น
ใช่ครับพี่
ที่เราเห็นกันนะครับอือฮึ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันได้เอาเพลงนี้ไปเล่นที่ไหนบ้างยังครับอือฮึ
ยังครับพี่ยังไม่ได้เล่นเลยผมจะรอให้มันเพลงมันทำงานของมันจน
อ่า อ่า
อืม
ยอดวิวไปถึงระดับหนึ่งแล้วก็มีคนรู้จักในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยผมเขาถึงจะ
ครับ
เริ่มเสนอตัวว่าไปเล่นอะไรเงี้ยครับ
อือฮึ ทุกวันนี้ยังเล่นดนตรีประจำอยู่ไหมครับ
ผมไม่ได้เล่นอยู่ไม่เล่นมา5-6 ปีแล้วครับพี่
อ๋อ
โอ้
ครับคือไป
5-6 ปีละ
ทำงานออฟฟิศเลย
อืม
ทำงานออฟฟิศคือผมเปิดบริษัทของผมเอง
ครับ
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 อืมงั้นต้องถามชีวิตณปัจจุบันนะครับ
อ่า
ไลฟ์สไตล์ของพี่อะครับ
ใช่
ครับ
ฟังถ้าฟังเพลงนี้ปกติก็เมื่อกี้มี
เนี่ยครับ หลักๆคือประมาณนี้
Red Hot Bruno มา
อีกทางนึงที่จะฟังคือลูกทุ่งไปเลย
ครับ
อืม
เพราะในเป้าหมายของเราเนี่ยผมอยากจะทำค่ายเพลงผมก็จะทำทั้งสองแบบ
อือฮึ ครับ
ซึ่งลูกทุ่งอะเราอย่างพวกเราเนี่ยจะไม่ได้อยู่แล้วพี่เอส
อือฮึอือฮึ
เราก็จะต้องไปฟังว่าเอ้ยเมนมันคืออะไรแนวทางมันคืออะไร
ครับ
ถ้าเราจะเขียนเราจะทำดนตรีมันต้องลักษณะยังไงอะไรเงี้ย
อือฮึ
เราก็ต้องไปคุยกับคนลูกทุ่งอะไรเงี้ยครับครับส่วนไลฟ์สไตล์ที่อยู่ทุกวันนี้ก็คือ
อืม เป็นหนุ่มออฟฟิศ
ทำเกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์
โอ้
อ๋อ
ผมเปิดบริษัทขายเครื่องมือแพทย์คนละโลกเลยนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่า ภาคของธุรกิจเนี่ยผมจะทำงานออฟฟิศมาตั้งนานแล้ว
อือฮึ
กลางคืนผมก็จะเล่นดนตรีนะครับทำตั้งแต่ พนักงานจนขึ้นเป็นผู้บริหาร
ครับ
จนแบบ พี่วันนี้พี่ไปเล่นร้านไหนเดี๋ยวพวกผมไปด้วยอะไรเงี้ยผมอยากไป
อืม
อืม
ดูผมมึงอย่าไปเลยพวกมึงไป
ครับ
ถ้ามึงไปกูเสียการปกครอง <laughs> คือเราอยู่บนเวทีเราจะเลื้อนไง
มันจะเป็นอีกลุคนึง
มันจะแบบไม่ได้เลยพอกลับมาแล้วความน่าเชื่อถือมันจะไม่ได้เลยพี่เอส
ใช่ ครับ
มันจะแบบ เฮ้ย <laughs> มึงอย่าไปเลย
<laughs> ครับงั้นพูดถึงวงการเพลงทุกวันนี้บ้างนะครับหลังจากที่เราผ่านช่วงโควิดมา 2-3 ปีแล้วก็เริ่มกลับมา เริ่มเห็นศิลปินปล่อยเพลงมีงานเล่นกัน มองภาพของวงการเพลงหลังจากนี้เป็นยังไงบ้างครับคิดว่า อืม
หนึ่งเลยนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของภาคธุรกิจ
ครับ
ผมว่า น่าจะทำเงิน
อ่า
เพราะมีค่ายใหญ่กำลังกลับมาเรื่องของการเพลงหนึ่งตัวแสดงว่า
ครับ
เขามี research เขามีการลงพื้นที่อะไรมาหมดแล้วว่าเดี๋ยวมันจะกลับมา
อืม ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ซึ่งดูภาพรวมตอนนี้เราก็จะเห็นว่า ทุกค่ายปล่อยศิลปินออกมาแบบ ไม่กักกันเลย
อือฮึ
คือออกมาแบบติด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 กันเลยอันนี้เป็นแนวโน้มถ้าเกิดเราดูค่ายใหญ่เราจะเห็นว่าอ๋อถ้าลักษณะอย่างนี้ เราวิเคราะห์ได้เลยว่า วงการเพลงมันจะกลับมา
ครับ
แล้วก็ความคำว่ากลับมาเนี่ยมันดีกว่าเดิมก็คือมันเปิดกว้าง มันเปิดกว้างเรื่องของหนึ่งเลย ค่ายใหญ่ค่ายเล็ก ถ้าสมองค่ายเล็กดีสู้ค่ายใหญ่ได้
อืม อืม
กับเรื่องแนวเพลงใช่ไหมครับจากเมื่อก่อนมันอาจจะอยู่ไม่เท่าไหร่ผมคิดว่าตอนนี้มันเปิดกว้างมากเลยทุกแนวทุกอะไรมาแบบเฮ้ยของใหม่ บางทีเราอย่างยุคเราเนี่ยเราจะไม่รู้เลยเราจะเฮ้ยอะไรวะ ไป
มันไม่มีสื่อใช่ไหมพี่
ต้องไปตามใช่ครับใช่ครับไปตามฟังไปตามอะไรเงี้ยผมรู้สึกแบบอย่างเงี้ยผมว่ามันผมว่าดีครับ
อืม ครับ อืมนะครับถ้าจะติดตาม Mr. V ตอนนี้มีช่องทางไหนบ้างครับผม
เข้า YouTube เลยครับJY Music N ครับอันนี้ช่องของทางค่ายนะครับแล้วก็ ถ้าเป็น พวก TikTok ก็พิมพ์เลยครับ Mr. V นะครับขึ้นหน้าจอนะครับ Mr.
อ่า
V แล้วก็ JY Music N
ครับผม
ครับผม
นะครับ
มี
เข้าไป
ติดต่อ
TikTok ด้วยเหรอครับพี่
ทักทาย ครับมี TikTok
อย่างนี้ มีท่าต้องมีแบบ
อ่าเขามี
challenge อะไรแบบอันนี้ไหมฮะ
ท่าเต้นอยู่แล้วเมื่อกี้
มียังพี่
มันก็จะมีคนที่เขารู้จักเนี่ย
ครับ
อ่า
เขาก็ไปทำคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างแล้วเขาก็เหมือนกับมีคนอีกคนนึงรู้จักเขาส่งมาให้ดูเงี้ยบางคนก็บอก
อือฮึ
เขียน status ท่อน verse อะที่เราที่ร้องไปเมื่อกี้ครับ
ครับ
นี่เพลงเอ้ยนี่กูต้องฟังเพลงอย่างนี้จริงๆเหรออะไรเงี้ย <laughs> ผมว่า เฮ้ย ในใจผมรู้สึกมา success นะพี่ผมรู้สึกว่าใช่เนี่ยกูต้องการอย่างนี้กูต้องการคนอย่างเงี้ย
ครับครับครับ อืม
มาฟังว่าเอ้ยมันอะไรวะอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เขาก็ทำคลิปแบบ อะไรบ้างมาเนี่ยมีเอาเพลงผมมาจุ๊บจุ๊บจุ๊บแล้วก็ไปตัดสับกับไอ้
หมาจุ๊บเหม่งนะ
กันตรึม
อ๋อกันตึม
อ่า
มาจุ๊บจุ๊บโอ้นิ่มน้องอะไรแล้วเขาก็เต้นอะไรสลับไปสลับมาผมดู
อ่า ครับ
ก็น่ารักดี
งั้นเดี๋ยวนี้ create กันสนุก
ครับ
อ่า
ใช่
โดยเฉพาะใน TikTok นี่สนุกมากนะครับ
ใช่ครับใช่ครับผมนี่โดนบล็อกไปแล้วครับตอนนี้ครับ
อ้าว
<laughs> สนุกเกินสนุกเกิน
ตอนแรกผมอ่านชื่อเพลงพี่ผมสารภาพเลยผมอ่านผิดผมอ่านไปไอหมาจุ๊มเหม่งอ่ะ
ครับ อ๋อ
อันนี้อีกเรื่องนึง
อ่าฮะ
ผมเพิ่งเพื่อนมาบอกเนี่ย
อ่า
ค
แปลว่ามีประเด็นสิพี่
ือในหลังบ้านของ YouTube ผมเนี่ย
ครับ
มันจะมีข้อมูลใช่ไหมครับว่าเขา search เข้ามาเนี่ยเขาใช้คำว่าอะไร
ครับ
search เข้ามา
อืม
อ่า
มันมี อยู่ประมาณ 6% จุ้มเหม่งมีอะไรเพลง อะไรวะเราก็จุ้มเหม่งมีอะไรเพลง
ครับ
ผมก็เลยไปตามดูแล้วก็เพื่อนเราบอกอ๋อเนี่ยมันเป็นเรื่องของหมาอ๋อน้องหมาแบบน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยโอ
อืม นะครับ
้
ผมก็คนนึงอะครับพี่ตอนแรกผมก็อ่านชื่อเพลงผิดเหมือนกัน
ครับ
ดีครับมันจะได้เป็นมีกระแสให้เราได้แบบอุ้มกันไป
มันเหมือนแบบ มันใกล้เคียงกันนะพี่
ใกล้เคียงใกล้เคียงครับครับ
นะครับ สดๆสักหน่อยดีพี่ก่อนที่จะทิ้งท้ายกันในช่วงนี้
ได้ครับผม
ครับอ่ะ
เอาปีคอรัสนะครับจะบอกว่ารักเธอจะเคียงข้างเธอให้รู้ว่าฉันห่วงใย จุบที่หน้าผากเพื่อให้เธอมั่นใจ ว่าฉันนั้นรักเธอ มามามาจุบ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 นะจ๊ะมามามาจุบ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 เหม่งจุบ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 นะจ๊ะ จุบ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 เหม่ง ยา
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ
เวียดฟังหรอก
<laughs> นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมิสเตอร์วีวันนี้ที่ให้เกียรติกับทาง BananaMaxTV นะครับได้มาพูดคุยแล้วก็ฝากผลงานของ มิสเตอร์วีด้วยแล้วกันนะครับจุ๊บเหม่งนะครับติดตามได้เมื่อกี้ตามช่องทางที่พูดกันไป
ที่พี่เขาพูดไปครับ
ใช่นะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เรายังอยู่ต่อกับอีกหนึ่งศิลปินนะครับติดตามมา
ครับผม
โอ้
ได้นะครับหลังจากอันนี้เลยนะครับขอบคุณมากครับพวกเราทั้ง3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีคร
ครับผมสวัสดีครั
บ
สวัสดีครับ
บ
ขอบคุณมากครับพี่